เข้าสู่ช่วง Better Life by TQM นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะครับกับการระมัดระวังการรักษาตัว นอกจากโควิด -19 ที่ยังระบาดในช่วงนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีโรคอื่นๆที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลด้วย ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่นะฮะมียุงที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก โรคไข้หวัดใหญ่ก็ยังอยู่ในช่วงของการระบาด แล้วก็มีโรคมือเท้าปากโรคต่างๆเนี่ยที่เป็นตัวเข้ามาทำให้เราเสียสุขภาพนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังต้องส่งผลต่อหน้าที่การงาน ถ้าหยุดงานไปอาจจะขาดรายได้ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะกับประกันที่จะช่วยเรื่องของโรคที่มากับฤดูกาลโรคไข้หวัดต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงประกันที่จะช่วยชดเชยรายได้ หากว่าเราต้องหยุดทำงานไปนะครับ โดยทาง TQM นะครับก็จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูกันกับ การรับมือโรคไข้หวัดใหญ่นะครับโรคมือเท้าปากโรคไข้เลือดออกนะครับที่เป็น 3 โรคยอดฮิตที่คนยุคนี้เนี่ยต้องระวังนะครับแม้ว่าไม่มีใครอยากจะป่วย แต่โรคภัยไข้เจ็บนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ ซึ่งทางที่ดีก็คือการรับมือก่อนที่จะสายเกินไป ด้วยประกันภัย 3 โรคกวนใจ แล้วก็บวกประกันภัยโควิดไปด้วยเลยนะฮะ โดยความคุ้มครองโรคไข้หวัดใหญ่ โรคมือเท้าปาก โรคติดต่อที่มียุงเป็นพาหะ แล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 นะครับ มีเบี้ยประกันเริ่มต้นเพียง 480 บาท คุ้มครอง 180 วันนะฮะ รับเงินชดเชย ปลอบขวัญแล้วก็เงินชดเชยรายวันด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำประกันที่ครอบคลุมโรคที่มาอยู่ในช่วงนี้นะฮะแล้วก็คุ้มครองประมาณ 3 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้คิดเบี้ยทั้งปี คิดเบี้ยเพียง 3 เดือน ก็คือเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะจ่ายถูกกว่าเบี้ยที่เอามาคิดเฉลี่ยระยะเวลายาวนานมากขึ้นกว่านี้นะครับ โดยคุณผู้ชมที่สนใจนะฮะก็สามารถเข้าไปดูข้อมูล ซื้อแบบประกันผ่านบริการใหม่ล่าสุดของ TQM 24 Smart Services นะครับบนช่องทาง Line TQM Insurance Broker ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆนะครับไว้อำนวยความสะดวกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของ TQM นะครับเว็บไซต์ tqm.co.th หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ 1737 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับช่วงนี้โรคโควิดเองสร้างความกังวลใจ สร้างความกวนใจแล้วเนี่ยก็ยังมีโรคที่มาตามฤดูกาลโรคที่มียุงเป็นพาหะนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับ